สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ YLG Gold Night นะคะ เป็นประจำค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ โดยรวมทองคำยังคงทรงตัวอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้มีการลงมาแตะระดับในบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ยูโรต่อออนซ์นะคะ หลังจากนั้นก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่ะ มีข่าวที่เข้ามาฟื้นแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดเมื่อวานเราคุยกันใช่ไหมคะว่าคุณพาเวลเขาจะออกมาด้านไหน แล้วจะเป็นปัจจัยอะไรที่ส่งผลกับทองคำนะคะ โดยรวมค่ะก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ในต่างประเทศเนี่ยเขามีการ forecast เอาไว้ว่าคุณพาเวลจะมีการรดน้ำน้ำเย็นค่ะ เรียกได้ว่าช่วย calm down ตลาดทำให้ตลาดใจเย็นลงนะคะ เมื่อวานนี้ถ้อยแถลงนะคะ ใน remarks เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปเมื่อวานค่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ในระหว่างการตอบคำถามนะคะ กับคณะอนุกรรมการในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย คุณพาเวลมีการย้ำอันหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับคำพูดของคุณเจมส์บุลาร์ดในวันศุกร์นี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ คุณพาเวลเขาพูดถึงเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ย้อนกลับไปวันศุกร์ที่แล้วทองลงหนักลงมาแตะโล หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง เพราะว่าคุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์ออกมาบอกว่าเขาคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แต่เมื่อวานนี้คุณพาเวลพูดชัดเจนเลยค่ะว่า we will not raise interest rate นะ คือเขาจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย เอ่อ preemptively เนี่ยคือจะเป็นคำว่าก่อนเร็วเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไป เพียงเพราะว่ากลัวเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นค่ะ คุณพาเวลบอกอีกนะคะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อมีสัญญาณของการฟื้นตัวในวงกว้างแล้วก็ครอบคลุมทั้งในแง่ของตลาดแรงงาน แล้วก็ในแง่ของเศรษฐกิจค่ะ เพราะฉะนั้นถ้อยแถลงของคุณพาเวลเป็นไปในลักษณะที่ยังค่อนไปทาง dovish หรือหรือสนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ การที่คุณพาเวลบอกว่าเฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ย ก็ทำให้สัญญายูโรดอลลาร์ฟิวเจอร์สมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยค่ะ อย่างช่วงก่อนหน้านะคะ อย่างวันศุกร์ ประมาณวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย หลังจากที่ คุณเจมส์บุลาร์ดมีการบอกว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกปี สองพันยี่สิบสอง ก็ทำให้ยูโรดอลลาร์ฟิวเจอร์สค่ะ มีการ price in มีการรับรู้นะคะ มีการขานรับการคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะ ในเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เห็นได้จากยูโรดอลลาร์ฟิวเจอร์สลงมาแตะระดับต่ำกว่า เก้าสิบ สิบเก้าจุดห้า นะคะ แต่หลังจากที่คุณพาเวลพูดเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็ทำให้สัญญายูโรดอลลาร์ฟิวเจอร์สมีการปรับตัวสูงขึ้นชัดเจน นั่นแสดงว่าอะไรคะ นั่นแสดงว่าตลาดลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่เป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่คุณพาเวลมีการออกมาแถลงต่อคอนเกรสค่ะ ตัวดัชนีดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาชัดเจน แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยหนุนให้ทองคำดีดขึ้นมาจาก low เมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ แล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ณ ขณะนี้ค่ะ หลังจากเมื่อคืนนะคะ คุณพาเวลช่วยพยุงทองไว้นะคะ บ่ายนี้ก็มีคนรับไม้ต่อค่ะ จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขนะคะ พี เอ็ม ไอ ในภาคการผลิต แล้วก็ภาคการบริการในฝั่งยูโรโซนค่ะ ทั้งของเยอรมนีแล้วก็ของยูโรโซนที่ออกมาดีเกินคาดทั้งคู่นะคะ เริ่มต้นกันที่ตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการนะคะ ของเยอรมนีเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นแตะ หกสิบจุดสี่ เลยค่ะ ถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบมากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าภาคการบริการนะคะ ภาคการผลิตในเยอรมนีฟื้นตัวขึ้นได้ดีหลังจากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วง ปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นตัว ดัชนี พี เอ็ม ไอ นะคะ รวมภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นของรวมยูโรโซนค่ะ ออกมาดีเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะ อย่าง พี เอ็ม ไอ นะคะ ออกมาแตะ ห้าสิบเก้าจุดสอง ค่ะ ถือว่าดีกว่าคาด แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีด้วยค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีทั้งคู่นะคะ ดังนั้นตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเมื่อบ่ายที่ผ่านมาทั้งของเยอรมนีแล้วก็ของยูโรโซนที่ออกมาดีเกินคาด เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนตัวยูโรให้มีการดีดตัวขึ้นนะคะ พอยูโรแข็งปุ๊บก็กดดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงมาหน่อย เป็นปัจจัยที่หนุนทองคำให้มีการดีดตัวขึ้นล่าสุด ขึ้นมาทดสอบใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ค่ะ นี่คือปัจจัยบวกค่ะ แต่หลายคนก็จะงงว่า เอ๊ะ ทำไมทองมันขึ้นยากเหลือเกินนะคะ ดีขึ้นไป หนึ่งเจ็ดแปด ต้นๆเนี่ยก็ถูกตบลงมาตลอดนะคะ แต่กลับกันค่ะ ย่อลงมาก็มีแรงซื้อขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ โดยรวมก็ต้องบอกค่ะ มีปัจจัยหนุนทองก็จริง ไม่ว่าจะเป็นคุณพาเวล ไม่ว่าจะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตกับภาคบริการของเยอรมนี แล้วก็ยูโรโซนที่ออกมาดีเกินคาด แต่ก็มีปัจจัยกดดันเช่นเดียวกันค่ะ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย ยังไม่กล้าเข้าซื้อทองคำมากนักนะคะ ปัจจัยที่กดดันทองจริงๆต้องต่อเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนช่วงนี้ออกมาพูดกันใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ก็มีประธานเฟดซานฟรานซิสโกค่ะ คุณแมรี่ดาลีนะคะ เมื่อวานนี้เขาพูดถึงเรื่องของ คิว อี tapering หรือการลด คิว อี ค่ะ คุณดาลี่เนี่ยเขาบอกว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดวงเงิน คิว อี อย่างเร็วสุดก็คือปลายปีนี้แล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นปีหน้า ซึ่งเป็นถ้อยแถลงที่ส่งผลลบกับทองคำค่ะ การที่เฟดไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย แต่เริ่มต้นด้วยการลด คิว อี ก็เป็นปัจจัยกดทองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้อยแถลงของคุณดาลี่เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สกัดช่วงบวกทองคำเอาไว้ค่ะ อีกจุดหนึ่งคือเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ซึ่งออกมาดีเกินคาดนะคะ ตัวเลขที่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านมือสองออกมาเรียกได้ว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านยูนิตนะคะ ปรากฏว่าออกมาถึงประมาณ ห้าจุดแปด ล้านยูนิต ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ออกมาดี ทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นได้ยากหน่อย อีกจุดหนึ่งค่ะ พูดถึงไม่ได้ค่ะ Bitcoin นะคะ เมื่อวานนี้เราพูดถึง Bitcoin ว่า Bitcoin เขากำลังได้รับแรงกดดันจากการที่ทางการจีนเนี่ยทั้งมีการปิดเหมืองในเสฉวนนะคะ ทั้งมีการออกกฎระเบียบเพิ่มเติมมากมาย เมื่อวานนี้ Bitcoin ร่วงลงแรงมากในช่วงกลางคืนนะคะ มีการลงมาแตะระดับต่ำสุดเมื่อคืนนี้บริเวณ สองหมื่นหก สองหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์ค่ะ แต่ค่ะหลังจากดัมลงมาแล้วค่ะ ลงสุดก็ดีดสุดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจากโล สองหมื่นแปดพันหกร้อย เนี่ย เมื่อเช้าที่เป็นแคปมาเนี่ยตัว Bitcoin อยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ค่ะ เรียกได้ว่าดัมลงมาเยอะใช่ไหมคะ แต่ก็ปั๊มค่ะ ดีดขึ้นมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งการดีดตัวขึ้นของ Bitcoin เอง รวมถึงตลาดหุ้นเองก็ได้อานิสงส์เชิงบวกจากการที่ที่ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานเนี่ยมีการ ปิดตลาดในแดนบวกนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ก็เลยสกัดช่วงบวกของทองคำเอาไว้ค่ะ ทองคำพอมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบ ก็เลยยังไม่ไปไหนค่ะ เคลื่อนไหวในกรอบนะคะ เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมแบบสมมาตรด้วยนะคะ เขาเรียกว่า symmetric triangle เดี๋ยวเราไปว่ากันว่า pattern นี้เขาเทรดกันยังไงค่ะ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า ส่งผลกับราคาทองคำในประเทศไม่แพ้กับตัว Gold Spot คือค่าเงินบาทค่ะ วันนี้นะคะถ้าใครสังเกตตัวราคาทองคำในประเทศจะสังเกตว่าตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะดูเหมือนว่าจะปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าราคาทองคำในตลาดโลกค่ะ ปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศเนี่ยมาจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าค่ะ อย่างเมื่อเช้านี้บาทแตะ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เลยนะคะ เป็นระดับอ่อนค่ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ แน่นอนค่ะ บาทอ่อนแบบนี้ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่ดอลลาร์แข็งนะคะ อีกส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เกิดกระแสเงินทุนไหลออกนะคะ เนื่องจากตัวอาจจะเป็นตลาดพันธบัตรที่มีการขายสุทธิ รวมถึงตลาดหุ้นที่มีการขายสุทธิในมุมมองของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แน่นอนอีกจุดหนึ่งก็คือเขาคาดการณ์ค่ะว่ากนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยอาจจะมีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจ ซึ่งปรากฏว่าผลการประชุมกนง.เมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะคะกนง.คงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะคะ แต่กนง.หั่นคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้ลงค่ะ เหลือ หนึ่งจุ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมเนี่ยคาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โดยรวมเขามองว่าแนวโน้มนักท่องเที่ยวก็น่าจะลดลงต่อ อุปสงค์ภายในประเทศก็น่าจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกถัดมานะคะ ระลอกล่าสุดค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่กดดันค่าเงินบาทให้มีการอ่อนค่า พอบาทอ่อนก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าทองคำในตลาดโลกเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่คือเรื่องของค่าเงินบาท ถามว่ามีอะไรที่ต้องติดตามวันนี้นะคะ วันนี้ถ้าในแง่ของ ตัวเลขนะคะ ยังต้องตามดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการนะคะ เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็ สามทุ่มจะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ รวมถึงจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดค่ะ วันนี้ สาม รายเช่นเคยนะคะ มีคุณมิเชลโบแมน หนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดจะออกมาพูดประมาณ สองทุ่มตามเวลาไทย สี่ทุ่มก็จะเป็นคุณราฟาเอลบอสติกค่ะ เป็นประธานเฟดแอตแลนตานะคะ จะออกมา speech ตอนประมาณ สี่ทุ่ม ตีหนึ่งครึ่งก็จะเป็นคุณเอริกโรเซนเกรนค่ะ เป็นประธานเฟดบอสตันนะคะ ก็ต้องรอดูว่าถ้อยแถลงจะเป็นไปในแบบไหนค่ะ ถ้าเป็น hawkish tone ก็ระวังทองลง ถ้าเป็น dovish tone เหมือนคุณพาเวลนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนทองได้ นี่คือในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ แต่ค่ะ ด้วยความที่ราคาทองคำเขายังแกว่งตัวในกรอบนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เรานำเสนอ pattern rising wedge ไปแล้วนะคะ ที่บ่งชี้ว่าแรงซื้อชะลอตัวลงทองจะพักตัวนะคะ วันนี้ขอนำเสนออีก pattern หนึ่งค่ะ pattern ที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า symmetric triangle ค่ะ symmetric triangle ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นสามเหลี่ยมสมมาตรนะคะ ก็คือมีความสมมาตรทั้งในฝั่งบนแล้วก็ฝั่งล่างค่ะ ซึ่งถามว่าจะสามารถเทรดนะคะ ตัว symmetric triangle ได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีโอกาส break out ทั้งฝั่งบนนะคะ แล้วก็ฝั่งล่างค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการ break out ปุ๊บเนี่ย ราคาทองคำก็จะมีการปรับตัวไปตามทิศทางนั้นนะคะ นี่คือการเทรดนะคะ ก็คือถ้ามีการ break out ฝั่งบนนะคะ สมมุตินะคะว่ามีการ break out ฝั่ง resistance หรือว่าแนวต้าน อาจจะเกิดการ pull back ค่ะ กลับลงมา ถ้าไม่กลับลงมาอยู่ในกรอบนะคะ จะถือว่าเป็นจุด entry point เพื่อเก็บ gap ตรงนี้นะคะ กลับกันถ้าหากว่ามีการ break out ฝั่งล่าง เท่ากับว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวลงต่อค่ะ แต่โดยรวมค่ะ ธรรมชาติของเขาเนี่ยก็คือจะมีการ break out นะคะ pull back กลับขึ้นไป test นะคะ ถ้าไม่กลับเข้าไปอยู่ในกรอบก็จะมีการปรับตัวลง เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการค่ะ how to trade นะคะอ่ะมาดูของจริงกันดีกว่าค่ะว่า เราจะเอายังไงกันดีนะคะ อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะทองคำแกว่งตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ แนวต้านนะคะ เส้น resistance นะคะ สามารถลากเส้นจาก high หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็น high ของวันศุกร์ค่ะ มาเชื่อมกับ high เมื่อวานนี้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ แนวรับก็ลากเชื่อมจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ มาหา low ของเมื่อคืนบริเวณ หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เราจะได้แนวรับแนวต้านสั้นๆแล้วค่ะ ฝั่งบนเนี่ย test ไปแล้วนะคะ รอดูแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แถวนี้ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ใครซื้อไว้ตรงนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง หรือถ้าโชคดีมากๆซื้อได้ที่ low เนี่ยอาจจะพิจารณาแบ่งขายทำกำไรบางส่วนก็ได้นะคะ แต่ถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดหก ไปได้คิดว่าทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ซึ่งแนวต้านสำคัญยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะคะ ผ่านได้จะเป็นการเคลียร์สัญญาณ Hidden Bearish Divergence มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ปิดยืน หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆเนี่ยมีโอกาสเปิด gap ค่ะขึ้นไปได้อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญเลยนะคะ แต่ถ้ามีการ break out ฝั่ง support หรือฝั่งแนวรับนะคะ การหลุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเท่ากับว่าเขาจะปรับตัวลงต่อค่ะ รับระยะสั้นให้ดู low ของเมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ถ้าตีเป็นราคาไทยก็ราว สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย แต่ว่าจุดซื้อที่ปลอดภัยเนี่ยแนะนำรอดูให้ใกล้ low หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ให้มากที่สุดค่ะ ถ้าไม่หลุดจุดนี้นะคะ แสดงว่ามุมมองเชิงบวกยังคงอยู่นะคะ อาจจะมีการ sideway ออกข้างนะคะ สามารถใช้เป็นจุดในการเก็งกำไรเข้าซื้อในระยะสั้นๆได้ แต่การหลุด หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ จะเป็นการ confirm ค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ การพักตัวจบแล้ว ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่อ แนวรับถัดไปก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็โซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตามลำดับค่ะ โดยรวม รอ breakout ค่ะว่าเขาจะ breakout ฝั่งบน หรือ breakout ฝั่งข้างล่างนะคะ แล้วก็ดูดีๆค่ะว่าเขามีการ pull back กลับลงมาอยู่ใน channel กลับลงมาอยู่ใน triangle หรือเปล่านะคะ อาจจะพอให้เห็นทิศทางได้ค่ะว่า คืนนี้ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะคะ จะขยับขึ้นฟื้นต่อหรือว่าจะลงเลยนะคะ ยังไงระมัดระวังในการลงทุนเชื่อได้ว่าคืนนี้น่าจะมีการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วกันนะคะ ช่วงประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า สามทุ่ม หรือไม่อาจจะต้องรอดูตัวถ้อยแถลงของตัวกรรมการเฟดต่างๆนะคะ อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยชี้นำทองคำว่าเขาจะ break out ฝั่งไหนนะคะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณศรีสุดา สวัสดีคุณจีราพร สวัสดีคุณโยลดาค่ะ สวัสดีคุณเชียงใหม่ The Loft Lane Resort นะคะ ติดดอย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม จะคัดตอนไหนดีนะคะ ถามเบนเป็นว่าตอนนี้เนี่ย การดีดตัวของทองค่ะ จะดีดต่อได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะคะ คือถ้าไม่ยืน หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย อาจจะมีโอกาสที่เขาย่อตัวลงมาก่อนค่ะ มีสองทางเลือกนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีของอยู่ในพอร์ตเยอะ อาสายป่านยาวถือรอได้ก็อาจจะรอให้เขาลงมาก่อนแล้วมาถัวข้างล่างนะคะเพื่อที่จะรอการดีดตัวแล้วจึงเขาเรียกว่าดึงต้นทุนลงมาค่ะถัวต้นทุนลงมา หลังจากนั้นเนี่ยโดยรวมถ้ากลับไปยืน หนึ่งพันแปดร้อย ได้อีกเนี่ยทองคำเขาจะมีแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะคะ แต่นะคะจุดที่น่าคัดนะคะจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดหกศูนย์ ถ้าไม่สามารถยืนได้เบนมองว่าจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ดีในการคัดต้นทุน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ออกไปนะคะแนะนำว่าดูหน้าตักก่อนดีกว่าค่ะว่าเราสามารถที่จะรอได้มากน้อยแค่ไหนนะคะลงทุนใน Product อะไรถ้าเป็นทองคำแท่งก็อาจจะถือยาวได้แต่ถ้าเป็นลักษณะของสัญญา Futures เนี่ยก็ต้องมาดูคำนวณต้นทุนอีกทีนะคะว่าพอร์ตเรายังพอรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีคุณเอมี่ค่ะสวัสดีคุณภาปกรณ์นะคะ หน้าจอที่เบนใช้ตีกราฟให้ดูตอนนี้นะคะวันนี้เบนใช้ตัว trading ตัว investing ค่ะปกติเราเบนจะใช้หลายๆแพลตฟอร์มนะคะคู่ๆกันไปค่ะ iPad ใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ iPad ก็มีนะคะ ใน iPad เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันของ Investing นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็สามารถตีกราฟได้เหมือนกันกับตัว พี ซี เลยนะคะสวัสดีคุณตีค่ะ สวัสดีคุณสุภาพค่ะมีโอกาสกลับไปที่ สองหมื่นแปดพัน ไหมบาทจะไป สามสิบสอง ใช่ไหมมีโอกาสมากๆที่บาทจะไป สามสิบสอง นะคะโดยรวมเนี่ยเมื่อสักครู่บาทเนี่ยขึ้นไปประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ แล้วค่ะแล้วก็แนวต้านถัดไปของบาทเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปเหนือประมาณ สามสิบสอง นะคะแล้วก็ต้านถัดไปจะอยู่ประมาณ สามสิบสองจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เลยค่ะเทรนด์บาทยังเป็นลักษณะของการอ่อนค่านะคะบาทเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกลางยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์หลักของบาทตอนนี้ยังเป็นไปในลักษณะของการอ่อนค่าต่อค่ะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีการ pull back กลับลงมานะคะแต่ว่าถ้าการย่อตัวของบาทเนี่ยไม่หลุดประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อได้นะคะบาทเป็นเทรนด์อ่อนค่ะช่วงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณอุทัยนะคะสวัสดีคุณว่าน เอฟ เอ็กซ์ นะคะร่วงแรงแน่นะคะแสดงว่าคุณว่าน bet ว่าราคาน่าจะหลุดกรอบล่างของ Triangle นะคะเพราะว่าถ้าดูตัว How to Trade นะคะ Triangle เนี่ยเวลา break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีการวิ่งนะคะวิ่งความยาวประมาณนี้ค่ะ ความยาวประมาณเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นของของ Triangle นะคะซึ่งถ้าลองคำนวณคร่าวๆเนี่ยก็ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญนะคะถ้า logic นะคะแต่ว่าของจริงเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าพรุ่งนี้ราคาจะ break out ฝั่งไหนค่ะ สวัสดีคุณเฮียภัยไพโรธค่ะ สวัสดีค่ะ สัญญาณ bullish divergence เห็นได้บ่อยไหมนะคะถ้าเป็นสัญญาณใน หนึ่ง ชั่วโมงเห็นได้บ่อยกว่าค่ะ แต่ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะคะ เห็นได้เห็นได้ไม่บ่อยนัก แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยราคามักจะวิ่งได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่โดยรวมตอนนี้อย่าลืมนะคะว่าเทรนด์หลักเขาเป็นทิศทางเรียกได้ว่าทิศทางขาลงในระยะสั้นๆนะคะ ต่อให้มี bullish divergence ในช่วงที่ผ่านมาก็จริง แต่ด้วยความที่ปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะคะ การดีดตัวของ bullish divergence ใน สี่ ชั่วโมงรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่สู้รอบก่อนๆค่ะ สวัสดีคุณจุ๋ยสกุลค่ะ สวัสดีคุณวรยานะคะ คุณจุ๋ยถามว่าทองไทยจะถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ไหม เป็นว่ามีโอกาสถึงนะคะ ถึงด้วยบาทนี่แหละค่ะ เพราะว่าบาทอ่อนมามากๆนะคะ อาจจะขึ้นไปเฉียดเฉียดค่ะ เฉียดเฉียด สองหมื่นเจ็ดพัน หรือว่าอาจจะขึ้นไปประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ โดยรวมเนี่ยค่ะ รอดูเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดแปดหก ผ่านไหมนะคะ ถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดหก เป็นมองว่าทองคำในบ้านเรานะคะ มีโอกาสแตะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เป็นน่าจะตอบคำถามครบแล้วนะคะ ก็ก่อนจะลากันไปวันนี้ค่ะ ฝากโปรโมชั่นดีๆของ วาย แอล จี เช่นเคยค่ะ วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น นะคะ สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี Futures ดีกว่าค่ะ เพราะว่าลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product เลย ไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future Gold Futures Gold Online Futures หรือแม้กระทั่ง เซ็ต ห้าสิบ ตัว Single Stock Futures นะคะ ก็ลดทั้งดอกเบี้ยนะคะ ค่าคอมก็ลดด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใครอยากจะซื้อหาเป็นทองคำแท่งชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นทองรูปพรรณหรือการ์ดทองคำ เลือกซื้อเลือกหาเป็นของขวัญก็เข้ามาเลือกผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี พี เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ สั่งปุ๊บจ่ายเงินปั๊บส่งของพร้อมประกันเลยนะคะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเบนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ